ครับ ผมก้องครับ
สวัสดีครับ ผมการครับ
วันนี้มาพบกันกับช่องพ่อลูกลูกนะครับ วันนี้เราก็มาทำเมนูเนื้อขาลายจิ้มจุ่มนะครับ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อขาลายนะครับสองตอน อันนี้วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็มีผักกาดขาว มีผักบุ้ง แล้วก็ผักอีกอื่นอีกสองสามอย่างนะครับ และต่อไปเรามาติดตามดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะซอยเนื้อให้มันเป็นแผ่นบางๆ นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาโดนน้ำมันจะได้สุกง่ายครับ เพราะว่าถ้าหนาเกินไปมันก็จะเมื่อยมือครับ ก็ซอยจนมันหมดนั่นเลยนะครับ หลังจากที่หั่นเนื้อเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น่าทานมากเลยครับ เนื้อน่องลาย ต่อไปเราก็จะหั่นผักนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาที่เราเตรียมไว้นะครับ และต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำซุปกันนะครับ เราก็จะใส่คนอร์กับใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ตะไคร้สองต้นกับหัวข่าหนึ่งหัวนะครับ ก็คิดว่าอาหารมื้อนี้ก็น่าจะอร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ใครที่จะใส่ผงชูรส เกลือ หรืออะไรก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วแต่คนนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอาเนื้อลงเลยนะครับ ตามด้วยวุ้นเส้นเลยนะครับ เราก็จะรอให้เนื้อมันสุกนะครับ ตอนนี้เนื้อมันก็สุกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราลวกนานเกินไปมันก็จะเหนียวครับ มันก็จะไม่แซ่บครับ มันจะย่ำไม่ขาด ก็จะกินคู่กับน้ำแจ่วฮ้อนเรานะครับ อื้อหือ นุ่มสุดยอดจริงๆ นะครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะปิดคลิปนะครับ ขอตัวไปรับประทานให้มันเต็มที่ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้พวกเราด้วยนะครับ ต่อไปมีเมนูอะไรก็จะมาทำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบายทุกท่าน